อันนี้นะครับลูกของสโนว์กับไททันนะครับสโนว์เป็นหมาขาวไททันเป็นหมาสี copper นะครับ ตอนนี้สองเดือนเกือบจะสามเดือนแล้วครับ สองเดือนกว่าสองเดือนประมาณยี่สิบวันนะครับ
ยี่สิบวัน
ชื่ออะไรนะ
ฟันฟ้าน
ฟันฟ้านเหรอ ชื่อฟันฟ้าน ตัวใหญ่มากเลยนะครับตัวใหญ่มากหนักประมาณสิบห้าโล เดี๋ยวไปเข้ากล้องเร็วไปเข้ากล้องไปไปนั่งนู่นไป ไปนั่งนู่นไปนั่งลงข้างแม่จ๋าไปนั่งลงข้างฟันฟ้านนู่น นั่งตรงนู้นไป
เอาลงนี่กับข้าว
ลุกขึ้นไปนั่งตรงนู้น
อายืนนั่ง
เอออย่าไปอีกเออ ฟันฟาน
อยากกินหมูอ่ะ
ตัวใหญ่มากนะครับ
อยากกินหมูนะ
อยากกินหมูนะ
เดี๋ยวกินดูนะ เป็นหมาเพศเมียครับ ตอนนี้กำลังจะเอาไปฉีดวัคซีน นะครับ
แม่จังเลยอ่ะ
อ้วนบ่
อ้วน
อ้วนแห้งบ่
แห้ง
ไหนลองกอดดูกอดหมาเบิ่งดู กอดแน่นๆกอดอีก กอดอีก อืม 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 อืมอย่าไปตีมันหรอก แล้วจะจะมีจะมีอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ
เฟยเฟย
เฟยเฟย ค่อนข้างจะตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ
ใหญ่มาก
น่าจะ นนลองอุ้มดิอุ้ม แต่มันหนักนะเออไม่ต้องอุ้มก็ได้มั้ง
อันนี้ก็ได้อะ
หมาสกปรก อุ้มไม่ขึ้นนะฮะ
หนักแล้ว
หนักแล้วอุ้มไม่ขึ้นแล้ว
สิบห้ากว่าละ อันนี้
พอดี กำลังท้องกำลังไส้เลยมาให้อุ้มนะฮะ ไหนไหนไปปล่อยน้องกัปตันไปปล่อยไอ้นั่นมา มันนั่นหอนอยู่ข้างในเลย ตัวใหญ่มากแต่มันจะกัดกันนะดิ
จะห้าม
เป็นเพื่อนกันแต่กัดกัน
มาละ
มาละเนอะ
เราต้องระวัง
ห้ามกัดกัน อ่ะอ่ะ อ่ะ
ดุ
ตัวนั้นดุเหมือนกัน
ปล่อยมาดิ ปล่อยมาตรงกลาง
ห้ามห้ามกัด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  ตัวนั้นดุ มานี่มามันไปมา อุ๊ตันจับไว้เออตันอุ้มไหม ตันตันตันอุ้มมาทางนู้น
มันมานี่มา
ตันอุ้มหันหน้ามานี่ เออไหนตันลองอุ้มดิ อ่าตันอุ้มดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า นี่นะครับ กัปตันหนักหกสิบโลนะครับลูกชาย ก็ยังอุ้มไม่ไหว <laughs> หนักมากเดี๋ยวมีมีตาชั่งไหม ตาชั่งไหม อย่าไปชั่งวันนี้ไปชั่งคลินิกให้ดูนะครับว่าหนักเท่าไหร่นะครับ ฟันฟันกัดเฟ้ยเฟ้ยกับน้องกับน้องกับข้าวนั่งตรงกลางเลยยังไม่ได้กัดกันแต่ตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าเยอะเลย
ผมก็จะได้โดนกัดด้วย
สองเดือนกว่า สุดยอดเบลเลอร์เลยอันนี้ลูกสโนว์นะครับลูกสโนว์กับลูกไททัน ทำดีๆลูกไม่ต้องทำงั้นมา
นั่งลง
ตันนั่งลงตันนั่งลงหันหน้ามาทางนี้ครับตัน
ข้านั่งนี่
กับข้าวนั่งกลางกลางไว้ เออ
กลางไว้เข้ากลางกลางไว้
เออ ตัวเล็กกว่าเขาแต่โหด ตัวเมียทั้งคู่นะครับ ทำดีๆลูกทำดีๆ อย่ามันหงายดิลูกทำดีๆมันหงาย
ให้มันนั่ง
ให้มันนั่ง
เข้ากันกลางไว้สิ
โอเคเดี๋ยว วันนี้เราจะพาไปฉีดวัคซีนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ว่ากี่โลกันแน่สองเดือน เหลือประมาณสองเดือนต้องยี่สิบวันเนาะ สองเดือนยี่สิบวัน น้องๆของจัมโบ้แต่ว่าคนละแม่นะครับ อ่ะโอเคบ๊ายบายกันทุกจ้ากัน ทุกจ้า เก่งจริงๆ